มีคนขอคลังแสงมาเดี๋ยวผมจัดให้นะ ดูมุมเกิดไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ปูสโมกเลยพนุ่ม มีแน่ๆ
เดี๋ยวขึ้นบนมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วเหรอไปเนต ปูสโมกปิดเลยนะทีมนั่นไงนั่นไง
เมื่อกี้มันลงมาเปล่า
มันไม่ได้ลงมาอยู่ข้างบนเนี่ย
ขวาตรงตายขวาตาย
มีอีกตัวนะมีมีหลายตัวเลยอ่ะ
แสดงว่าคน
ในหน้าหน้าต่างหน้าต่าง
อุ้ยเป็นแบบ ระวังระเบิดนะ
ฟองไปฟองไป โอ้ไม่เข้าอ่ะ โอ้ระเบิด หมดแล้ว ดูยากจัดเลยว่ะตอนใส่สโมกเนี่ยปาระเบิดเนี่ย ทีมขึ้นไปเปิดมาเปิดประตูให้หน่อย
ไอ้เปิดดูละเปิดดูละเลย ได้ได้
เออ ไหน
เอาไหนออกก่อน
นี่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 ลงมาลงมาเร็ว ลงมาลงมาเร็ว โอ้ยมองไม่เห็น
ลงมาแล้ว
โอเคโอเค ตายยัง ตายแล้วตายแล้ว ใครว่าแป๊บแป๊บ
ตัวเดียวเหรอเหี้ยสองสอง
สองดิ ข้างบนตายเลยตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราเล่นเต็นท์ไหมอ่ะ
ก็จะนั่งลงเดินไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทีมมาเอาไข่ยกมา ติดติดติดโอเค
timing แบบ พอจะยิงปุ๊บมันโผล่ไอตอนโดดปุ๊บมันโผล่พอดี
อุ้ยเอามันอยู่ตรงนี้เลยเหรอวะ
เออ
อ๋อมัน เอ เอ็กซ์ ด้วยปะเนี่ย
เรดาร์ เอ เอ็กซ์
ว้าว เนี่ยเสียงแบบลั่นทุ่งเลย
อยู่ข้างหน้าเลย
ผมต้อง
เรดาร์เรดาร์ ไป เดี๋ยวมันปาระเบิดว่ะ เฮลเฮลเฮล ข้างบนหัวเราเนี่ย
เข้าใจแล้ว
ไม่มีอีกตัวมีอีกตัว ปูสโมองหน่อย
ไหนเพื่อนตกนะกูเก็บไหนใช่ไหม
เย้ปูสโมองเลย ทีมเด็กบนหัวเราบนหัวเราเนี่ย ได้เหรอวะ ระเบิดใครอ่ะตะกี้ หรือพวกคุณปา เมื่อกี้เสียงมันอยู่บนเนี่ย
เข้ามาด้านในนะเดี๋ยวผมเก็บไม้ก่อน ผมเช็คด้านในนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปพร้อมกัน
ลองสวิงไปฝั่ง
เขาสไนเปล่าวะ เฮ้ย
เหี้ย
ตรงไหนอ่ะ
จะยิงตรงนี้วะ
กำลังดูอยู่
ไปเจอไปเรื่อย
เอ เอ็ก เอ เอ็ก โอ้ลงนาก็มี
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ตายตายตาย
ยิงเลยยิงเลยปูสโมกแล้วเอาสโมกตก
ตรงนั้นน่ะด้านล่างไอ้ตรงประตูอะ
ประตูแดงเหรอ
เห็นไหม
ประตูแดงใช่ไหมหรือประตูกลาง
ประตูนี้เลยอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคมีสโมกไหมโยนมา
ตรงนั้น ผมมีอะไรแล้วอ่ะประตูเมื่อกี้หมดแล้ว
เราเห็นมันดิเราเราเห็นมันได้นี่ ระวังนะ เอ เอ็ก ยังไม่ตายนะ
ระวังนะก๊อฟมันอยู่ตรงประตูนั้นแหละอยู่ฝั่งซ้ายเลยนะ
มีเน็ตไหมมาผมหน่อย
วิ่งเลย ดาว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 
สวย มีเน็ตไหมทีมทิ้งมาด่วน
ไม่มีไม่มีผมไม่มีเลยเลย
โอเค
เดี๋ยว
ลงนามีนะ
แต่มันดาวอยู่นะเว้ยมันไม่อะไรอ่ะของ เฮ้ยมึงอย่าลงมานะเดี๋ยวกูลง เดี๋ยวผมให้ไปไป
โอ้โหจ่อห้ายิงหัวบอทไม่ตาย
ผมมองให้ เอ๊ะ ยึดอย่างวะ
เสียงบอทเสียงบอทบอทบอทอันนี้บอทเดินมา แต่ตัว เอ เอ็กซ์ นี่มันอยู่ไหนวะ
ว่าอันเนี้ยคือหลอนไอ้ตัวสไนจริงอะตอนเนี้ย แม่งบอกแบบยืนส่องมาแม่งพุ่งแตก เราได้เปลี่ยนไป ไม่ดูฟิล์ม เฮ้ยคุณฟิล์มตรงฝั่งลุงน้ำยิงฝั่งคืน
ใช่ลงนามีตัวหนึ่ง
ว่ามีสไนเปอร์
ไปดูไหมอ่ะ หรือจะเล่นตีข้างในนี่ก่อนไปต้องเล่นลงนาก่อนดิมัน
เอาไปไหม
เออข้างในให้จบก่อนก็ได้มันเหลืออีกนิดเดียวแล้วนี่
ดูสมองนะสมองดู
แป๊บขอเก็บระเบิดมันก่อน
เป็นไง
ใครสับมันสับเลย โอ้ไม่มีระเบิดว่ะ
สมองนะสมองสมองระเบิด
สโมองหมดแล้วนี่
ไม่มีผมไม่มีเลยเลยอ่ะ ผมหมดแล้วหมดกับไฟเมื่อกี้
เดี๋ยวฟิล์มเย็น เข้าแม่เดี๋ยวแทงให้ มันอยู่สวิตช์สับหรือว่าสวิตช์ สวิตช์ออกใช่ไหมหรือสวิตช์เข้า
นี่ไอ้ สไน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 
เออไอตัวนี้นี่ว่า
เดี๋ยวนะ
เอ้า มันมีปืนมันมีปืนนี้
ไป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 
สวยมันมีปืนลูดขาเวน
คุณฟิล์มโค้ชให้หน่อยนะผมไม่มีเลย
ไม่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 มีแล้วไม่มีแล้วตรงข้างในเนี่ยเหลือแค่บอทอะที่มันอยู่เสียงบอทอะ มันเอานี้ มันไม่ใช่สไนป์เหรอมันปืนอะไรกันแน่เนี่ย อ๋อ เอ เอ็กซ์ แต่มันมีคิดด้วยไม่ใช่คิดเวกเตอร์
ไฟส่องมา นี่ไงผมบอกแล้วอี อย่าง อีก
เอ้ยมีผ่าตัดไหม ในตัวมันมีผ่าไหม นี่เอ้ยขอผ่าก่อนดิ คุณทีมคุณวิ่งมาทางสนามยิงปืนนะเดี๋ยวผมตามคุณฟิล์ม
ไปทางไหนอ่ะ
สนามยิงปืนอะอ้อมไปทางนู้นน่ะ
แล้วไปด้วยกันไม่ได้หรอ
ไม่ได้เราไม่ชอบกัน
เรา ผมมาคนเดียวมันก็ เสียงว่าโอ้วะ เฮียเจอ เอ็ม หกสองไป
โอ้ย
โง่ ไอ้เฮ้ยแม็ก
เอ้ยคุณพูดไม่สุภาพได้อย่างไร คุณขอโทษสังคมเดี๋ยวนี้ คุณพูดจาไม่สุภาพอ่ะ โอเคเรดาร์ไม่มีแล้วมันได้อยู่โรงงานแม่นก็ออกถอดกระเป๋าไปแล้ว แต่คิดว่าไม่น่าออกหรอก อยู่แถวนั้น รอคนเปิดสวิตช์ออก ไป let's go ผมมาแล้วมาตามคำเรียกร้อง มาโดของ เซตกลับอีกแล้วโอ้โห ไหนอีกตัวคุณยิงไว้ไหน
ว้ามี ขอนไม้อยู่ใต้ดินก็
ขอนไม้กับเรือไง
ไอ้ยา
มาเป็นที่พิง
นี่กูพี่ขอแล้วนะ
เซตอย่างกึมอ่ะ
ไม่มีหรอกคุณเกมออกมาอีกด้านแล้วเนี่ย
คลิปนี้คนดูไม่ได้ดูอะไรเลยเนี่ย
เรื่องเราแม่งถล่มไปสองตีเลยว่ะ
เพื่อนตาย <laughs> เพื่อนตายเฉย
บอกแล้วไหม
มันมีความมั่นใจในเพื่อน
ไหนจะทำได้
เล่นได้โดยไม่ต้องกังวล
มีแต่ยามีแต่ยาฟ้าเอามา
หมดกันหมดแล้วยาแดงอ่ะเด็ดเกมแล้วเนี่ย ไป
ที่ไหนแล้ว
ปิงยี่สิบสี่แล้วข้างในไม่น่ามีอ่ะ
เอ้ยคุณจะเข้าข้างในเหรอ
เข้าดิ
เข้าไหมเราเล่นด้านนอก
เข้าดิ ไม่มีแล้วอยู่ข้างนอกรอก็ได้
เอ้ย ไอ้ยิง
หมดแล้วข้างในไม่มีแล้ว
คิดก็ได้ใช่ไหมนะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เจ็บมากี่ครั้งกับมาต้อง
ครั้งนี้ครั้งสุดท้าย
เอ๋โอ้ โหอะไร
การ์ดฟ้ามาฟิล์ม
ปิ๊บ
เอ้ยมันเปิดแล้วมันเปิดแล้วเปิดแล้ว
ปิ๊บ จะเอาไหมระเบิดไง ไม่ใช้แล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
ผมเก็บของต่อมา เอ้ย
ไม่วิ่งสวนกับบอท ไม่ใช่นี่ศพ
ทำไมหน้าจอมันออก
บอกแล้วซื้อถุงนิ้ว
อยากได้ใหม่นะคุณพี
ดูทรงนี้น่าจะใช่ ของแดงมา โอ้ ไม่มี
ถ้าผมเก็บแค่แต่ให้จะไม่โกรธใช่ไหมครับ
ไม่กด
อย่ามาหลอกมาหลอก
ไม่กดไม่เหลือ อะไรมีแต่ถุงปุ๋ยมีแต่กระสอบอะไรเนี่ยคลังแสงแปดหมื่นจริงไหมเนี่ย โอ้โห ผมบอกตอนนี้ บายบายไปแล้วจ้า ยาคลังแสงครับท่านผู้ชม ตอนนี้เขาขอไว้ครับคลิปคลังแสง สามแสนห้าหมื่นห้าพันนะ เคลียร์คลังแสงเป็นที่เรียบร้อยนะ ออกไม่เยอะครับเพราะเซต มันกึ่มอ่ะมันไม่ได้เซตใหญ่กันนะครับ เราต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ